ก็สวัสดีลูกค้าผมสวัสดี FC จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามาชม ของเก่าเก็บครับยุค 90 พาชมเจ้า L200 ครับคันนี้ที่โป่ง ก็ สีเก็บมารอบคันครับ อันนี้จอดอยู่ในร่มก็เลยฝุ่นเยอะหน่อย ครับ ช่วงล่างตีโป่งมา วอลสี่มา ภายในก็มีเครื่องเสียงแต่ ยัง ทำไม่จบครับก็ รอเก็บงานอยู่ หัวใจก็จะเป็น หัวใจเป็น J ใจเป็น J โบใหญ่ครับวันนี้ ภาษี65ครับ เอกสารชุดรวมครบ ก็เปิดราคาที่ 95,000 ครับ ถ้าใดสนใจก็โทร 0611088533 ครับ ก็รับแลกทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ